น้ำเดือดแล้วก็ไก่ลงเลยจ้า พี่น้องจ๋า ต้มยำไก่จ้า ฉบับแม่ตาลลูกอีสานสะใภ้ใต้จ้า พี่น้องจ๋า มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ พี่น้อง ฮ้อนๆ จ้า แซ่บๆ ใบบักขามจ้าพี่น้องจ๋า ต้นหลังบ้านจ้าพี่น้อง แซ่บแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่ไปเลยจ้ะ มากินนำกันจ้ะพี่น้อง ร่อย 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 แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย จวดอย่างเดียวจ้ะ จวดจาดพี่น้องจ้า มากินกับแม่ตาลจ้า เสร็จเรียบร้อย ปิดแก๊สเลย น้องจ้า ต้มไก่จ้ะพี่น้อง ฉบับสูตรไผสูตรมันเด้อจ้า อันนี้สูตรของแม่ตาลจ้า ต้มไก่ใส่บักขาม พ่อบ้านอยากกินจ้ะ จวดพี่น้อง ไปกินนำกันค่ะ ปิดแก๊ส ปิดแก๊ส ปึ๊บ